ตอนนี้ Sita แบรนด์ออกสินค้าแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Natthporn 25 นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะไอจะพาทุกคนนะคะมารู้จักแบรนด์ Sita นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Sita แบรนด์นะคะได้ออกสินค้ามาแล้วนะคะทุกคน 3 สินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มแล้วก็ครีมทาผิวค่ะ จากที่ไอได้ใช้แบรนด์ Sita มาทั้งหมด 1 เซตนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นเซตที่ 2 แล้วนะคะสำหรับเซตแรกที่ไอรู้สึกสัมผัสได้รู้สึกว่าผิวตัวเองใสขึ้นมากค่ะ ส่วนตัวที่ใช้มาทั้งหมดนะคะ 1 เซตนะคะ เซตนี้ไอใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 1 เดือนกับอีก 14 วันค่ะ ก็คือใช้ทุกวันนะคะไอก็จะใช้ทุกครั้งเลย ใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ ในการที่จะมารีวิวครั้งนี้ได้ ตอนแรกอะคือไอไม่รู้จักแบรนด์ Sita เลยค่ะทุกคนถ้ารู้จักตั้งแต่แรกและสินค้าเขาดีขนาดเนี้ยคือเราคงใช้มานานแล้วจริงๆ คือไอมารู้จักแบรนด์ Sita แรกๆเลยนะคะ คือตอนที่เขาเป็นสปอนเซอร์สำหรับการประกวด Miss Diversity จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ก็คือไอก็เป็นคนเชียงรายก็คือเข้าร่วมของการประกวดด้วย แล้วเขาก็ให้เรามานะคะทั้งหมด 1 เซตค่ะทุกคน ไอก็ลองใช้เซตนั้นแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันดีจริงๆ ก็เลยแบบว่าอยากมาบอกต่อเพราะว่าตอนนี้คือสินค้าของเขาเยอะมากแล้วส่งออกแบบหลายที่มาก ก็คือไอก็ผ่านการใช้งานมาจริงๆทั้งหมด 1 เซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มแล้วก็เป็นครีมนะคะ จากที่ใช้มา 1 เซตนะคะรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบคือดีขึ้นมากกว่าเดิม คือไอบอกก่อนเลยนะคะว่าไอเป็นคนผิวแห้งง่ายมากค่ะ นี่ค่ะทุกคนโฟกัสไหมอะ ตัวนี้นะคะทุกคนมีชื่อว่า Sita ครีมโสมนมแพะนะคะ เป็นสารสกัดเข้าจากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ นี้นะคะก็จะช่วยฟื้นฟูผิวมากค่ะทุกคนอย่างที่บอกว่าไอเป็นคนผิวแห้ง แล้วคือตอนนี้แบบรู้สึกว่าผิวตัวเองอะไม่ได้แห้งเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าใช้เซตนี้แล้วมันดีจริงๆค่ะ ก็คือแบบว่าเราใช้แล้วมันเห็นผลจริงเราอยากจะมาให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นนะคะ คืออย่างที่ไอบอกอะค่ะว่าไอจะเป็นคนที่ไม่ได้ขาวเลย แต่ว่าจะเป็นคนที่ผิวใสนะคะ ก็คือแบบเนี้ยข้างในก็คือจะแบบขาวๆนิดนึง ข้างในก็จะเป็นแบบไม่ได้ขาวมาก มันก็จะแบบคล้ำแดดนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังใสทุกคนเห็นไหมมันใสกระทั่งจนถึงแบบว่าเห็นเส้นเลือดนะคะ และนี่ก็จะเป็นครีมของเขาค่ะทุกคน ซึ่งแบบสีสวยมาก สิ่งหนึ่งที่ไอประทับใจกับแบรนด์ Sita จริงๆ ก็คือเรื่องกลิ่นค่ะทุกคน คือบางตัวมันจะแบบว่ามีกลิ่นอะแบบไม่พึงประสงค์กับเราเลยจริงๆ คือ Sita แบรนด์เขาจะออกเป็นแบบกลิ่นหอมๆแบบหอมแบบคือหอมอะมันจะหอมแบบอโรมาแบบ เป็น feel อะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> คือตัวเนื้อครีมของเขาอะค่ะ ไม่เหนียวเลยค่ะทุกคน คือไอชอบมาก คือทาไปก็คือเย็นไปในตัวเลยค่ะดีๆ คือไอก็จะใช้ทุกครั้งหลังจากที่ไออาบน้ำเสร็จค่ะทุกคน อาจจะไม่ได้ทาแค่แขนอย่างเดียว คือไอจะทาทั้งตัวแบบนี้ คือทาทุกตัว คือทารอบตัวหมดเลย คือทาหมดตัวหมดเลยนะคะ ซึมไวแล้วไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเหมือนแบบตัวอื่นนะคะ ต่อมานะคะไอก็จะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับตัวนี้เลยค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะก็คือ Sita เซรั่มโสมคอลลาเจนนั่นเองค่ะ มันเป็นเซรั่มที่ทำให้ผิวของไออ่ะใสคูณ 2 เลยค่ะทุกคน ความเก๋ของขวดเนี้ยมันมีส่วนผสมทองคำบริสุทธิ์ค่ะทุกคน ก็คือ Sita ที่ไอมารีวิวทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้แบบว่าลดรอยจุดด่างดำจริงๆ ก็คือเนื้อครีมของเขานะคะ คือไอก็จะทำแบบนี้ค่ะทุกคน คือเราจะตบก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเหมือนกัน ก็คือบางคนก็อาจจะทาไปเลย แต่ว่าไอจะตบก่อนให้เซรั่มเนี่ยมันซึมเข้าผิวเราก่อนนะคะ ไอประทับใจกับแบรนด์ Sita คือแบบเรื่องกลิ่นค่ะทุกคน คือมันไม่มีกลิ่นฉุนใดๆเลยเว้ย คือชอบมากจริงๆอ่ะ มันเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายจริงๆอ่ะ คืออายทาแม้กระทั่งแบบขา ไม่ว่าจะเป็นหน้าอก คอเอยใด คือทาหมดเลย บางคนก็แค่แบบทาแค่แขนก็คือจบ แต่สำหรับอายไม่เคยจบค่ะ ทาขา ทาแขน คือทาทั้งตัวค่ะ ให้แบบเซรั่มอ่ะ มันซึมเข้าไปกับผิวเรา ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าครีมอะไรต่างๆ ก็คือทาทั้งหมดทั้งตัวเลย นี่เป็นเคล็ดลับนะคะ สำหรับเจ้าตัวสบู่ Sita นะคะ ไอก็ไม่ได้เอามาด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไออยู่แบบต่างจังหวัดนะคะ ก็คือเราก็มาอยู่ คือเราไปไหนอะ คือเราพกพาง่ายไงทุกคน คือแบบมันกระปุกแค่นี้ก็จริง แต่ว่ามันอาจจะดูเยอะ แต่ว่า ถ้าเราบำรุงทุกวัน เราทามันทุกวัน เราไปไหนพกมันไปด้วยอย่างเงี้ย มันจะได้ผลตอบรับของเราที่ดีมากค่ะทุกคน แต่สบู่คือเสียใจมากไม่ได้เอามานะคะ เทคนิคของอายนะคะ ในการใช้แบรนด์ Sita ยังไงให้ผิวเราดูใสขึ้น ทุกครั้งนะคะที่อายอาบน้ำเสร็จเนี่ย ตอนที่อายอาบน้ำอายก็จะใช้สบู่ของ Sita นะคะ แล้วก็หลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยอายก็จะทาเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน เป็นครีมโสมนมแพะนะคะ จากนั้นนะคะทุกครั้งที่อายก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยอายก็จะทาเป็นเซรั่มของ Sita นั่นเองค่ะ นี่นะคะอายทำ2ครั้งต่อวันนะคะ ก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนั่นเองค่ะ ก่อนนอนก็คือทาเพราะว่าบอกเลยว่ามันไม่ได้เหนียวเลยค่ะทุกคน แล้วไม่ได้ทำให้ผิวเราแห้งเอียดเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าของแบรนด์ Sita นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะไอทิ้งเพจแล้วก็ LINE แอดไว้ให้แล้วนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ รีบซื้อนะคะ ทั้งเซตหนึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 999 บาท 1 เซตสามารถใช้เกิน 1 เดือนได้จริงๆค่ะ อายใช้มาทั้งหมดแล้ว 1 เซตอยู่ที่ 1 เดือน 14 วันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้อายด้วยนะคะ ถ้าคิดจะใส่ใจเรื่องผิวก็ให้สิตาแบรนด์ดูแลผิวคุณนะคะ